บทที่ ยี่สิบเอ็ด ขโมยกุญแจกลางดึกในตำหนักหยกทมิฬ เงาสีดำวูบไหวท่ามกลางความเงียบงัน ราวกับปีศาจกลางคืนที่ไร้ตัวตนเสียงฝีเท้าของหลิงเซียนเบาเสียจนแม้แต่สายลมยังไม่อาจสัมผัสใต้เสื้อคลุมสีหมึก นางซ่อนมีดเล็กเล่มหนึ่งไว้แนบอก มีดที่เฉียบคมพอจะตัดเส้นชีวิตของใครได้ในพริบตา ทว่าเป้าหมายของนางค่ำคืนนี้ไม่ใช่เลือด ไม่ใช่ศัตรู แต่คือกุญแจแห่งคำสาบานกุญแจดอกนั้นมิใช่เพียงของมีค่า แต่มันคือสิ่งที่เปิดหีบเก่าแก่ที่เก็บม้วนบัญชาประกาศสิทธิ์มังกร คำสาบานลับที่บรรพชนราชวงศ์ซ่อนไว้จากสายตาทุกคน แม้แต่ฮ่องเต้เองยังมิได้ถือครองมันโดยตรงและในค่ำคืนนี้ หลิงเซียนต้องขโมยมัน เพื่อนำไปแลกกับอิสรภาพของใครบางคน ใครบางคนที่หัวใจของนางไม่มีวันลืมตำหนักหลวงเงียบสนิท นางแทรกตัวผ่านเงาระเบียงไม้เดินผ่านยามยืนหลับเหมือนภูตผีในตำนานก่อนจะหยุดหน้าห้องของอ๋องเฉิน ผู้น้องของจักรพรรดิกุญแจอยู่ในกล่องหยกข้างเตียงเขา และการนำมันออกมาโดยไม่ให้คนในห้องรู้สึกตัว เป็นไปได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น มือเรียวเอื้อมไปเบาๆ ลมหายใจของอ๋องเฉินยังคงสม่ำเสมอ ทว่าเพียงปลายนิ้วสัมผัสกล่องหยกเสียงสั่นคลื่นเบาๆก็พลันดังขึ้นในความมืดอ๋องเฉินลืมตาขึ้นอย่างฉับพลัน ใคร หลิงเซียนไม่รอให้คำถามกลายเป็นเสียงร้อง นางพุ่งตัวออกทางหน้าต่างด้วยความรวดเร็ว เงาดำวูบหายไปในยามราตรีพร้อมกับกุญแจในมือ เบื้องหลังเสียงกลองยามตีขึ้นทั่ววังหลวงการลอบขโมยครั้งนี้จะกลายเป็นชนวนของศึกกลางวังหรือไม่ หรือคือการเริ่มต้นของความลับที่จะเปลี่ยนชะตาแผ่นดินไปตลอดกาลบทที่ ยี่สิบสอง เปลวเพลิงในเงามืดเสียงกลองยามดังสะท้อนทั่วทั้งวังหลวงยามสามในราตรีอันเงียบสงัดกลับกลายเป็นสนามล่าเงาเสียงฝีเท้าทหารหลวงตะโกนก้องมีผู้บุกรุกขโมยของหลวงปิดประตูวังทั้งหมดบนหลังคาวังหญิงสาวในชุดคลุมสีดำเหินร่างไปตามแนวกระเบื้องด้วยความว่องไวแสงจันทร์สาดกระทบใบหน้าของหลิงเซียนเผยให้เห็นแววตาเด็ดเดี่ยวที่เปี่ยมด้วยความเจ็บปวด กุญแจแห่งคำสาบานถูกเหน็บไว้ใต้ชายเสื้อมันเย็นเยียบยิ่งกว่าน้ำแข็งไม่ใช่เพราะโลหะที่หลอมมันขึ้นแต่เพราะชะตาที่มันกำลังจะเปิดเผยหากข้าพลาด เขาจะต้องตายเสียงในใจของนางสะท้อนตอกย้ำหากข้ารออดอ แผ่นดินนี้อาจเปลี่ยนแปลงตลอดกาลทันใดนั้นเงาหนึ่งพุ่งตัดหน้าชายในชุดเกราะล่องฟ้าสีเงินยืนขวางเสียงกระบี่ที่ชักออกมากระทบอากาศอย่างเฉียบขาดหลิงเซียนเขาคือเว่ยเจียนราชองครักษ์ผู้เป็นทั้งอดีตมิตรและศัตรูในคราเดียวกันดวงตาเขาเคยอ่อนโยนยามมองนางบัดนี้กลับเย็นชาและระแวดระวังเจ้าทรยศต่อแผ่นดินหลิงเซียนกัดฟันแน่นก่อนเอ่ยเสียงแข็งข้าไม่เคยภักดีต่อบัลลังก์ ข้ามีเพียงคำสัตย์ต่อคนคนเดียวเท่านั้นเว่ยเจียนขยับเข้าหาชักดาบอย่างช้าๆหากเจ้าไม่ยอมคืนขอองอ ข้าจำเป็นต้องใช้กำลังนางหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะเศร้าเจือแค้นเชิญสิเว่ยเจียนข้ามิได้หนีเพราะข้าอ่อนแอข้าหนีเพราะข้าไม่อยากฆ่าเจ้าแววตาของเว่ยเจียนสั่นไหวชั่วขณะก่อนแปรเปลี่ยนเป็นตัดใจทั้งสองพุ่งเข้าหากันกลางหลังคาวังกระบี่ปะทะมีดสั้นแรงปะทะส่งประกายไฟกระจายราวสายฟ้าแลบเบื้องล่าง ทหารหลวงเริ่มล้อมเข้ามาใกล้แต่วินาทีนั้นเองหลิงเซียนเหวี่ยงมีดใส่โคมไฟเพลิงข้างวังเปลวไฟลุกลามพริบตาเดียวกลายเป็นม่านควันบังการมองเห็นลาก่อนเว่ยเจียน อย่าตามข้ามาอีกเสียงสุดท้ายก่อนที่นางจะหายวับไปในม่านควันเหลือเพียงชายผู้ยืนนิ่งกลางควันเพลิงมือกำกระบี่แน่น และหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามบทที่ ยี่สิบสาม หีบคำสาบานในหุบเขาทางเหนือของวังหลวงสถานที่ซึ่งแม้แต่แผนที่ของราชสำนักยังเว้นว่างไว้เป็นจุดสีดำถ้ำเก่าแก่ซึ่งชาวบ้านเรียกว่ารอยแยกมังกรหลับคือจุดนัดพบของคนที่ไม่มีตัวตนในประวัติศาสตร์หลิงเซียนย่อตัวลงเบื้องหน้าหีบไม้โบราณลวดลายมังกรเกล็ดทองยังปรากฏแม้จะผ่านกาลเวลาหลายร้อยปีบรรยากาศเย็นเยือกทั้งจากสายลมในถ้ำและจากความจริงที่นางกำลังจะเปิดกุญแจแห่งคำสาบานสอดเข้าไปในรูกลางสลักมังกรเสียงแกรก เบาๆดังขึ้นฝาหีบเปิดออกอย่างเชื่องช้าภายในมีเพียงม้วนผ้าหยกผืนเดียวหลิงเซียนหยิบมันขึ้นมาคลี่ออกอย่างระมัดระวังบนผ้าหยกนั้นปรากฏอักขระโบราณลายมังกรตัวอักษรนั้นสว่างวาบยามต้องแสงไฟราวกับยังมีชีวิตเนื้อหาบนม้วนผ้าทำให้นางนิ่งงันมากกว่าหากวันใดสายเลือดแห่งราชามังกรมิได้ครอบครองบัลลังก์ วันนั้นอาณาจักรจะถูกสาปชายผู้ถือดาบแห่งสวรรค์ต้องมีโลหิตจากตระกูลส่วนหลงเท่านั้น มิเช่นนั้นจะพินาศทั้งแผ่นดินนางเบิกตากว้างแสดงว่าจักรพรรดิองค์ปัจจุบันมิใช่เลือดแท้ เสียงลมหายใจหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืดเจ้าคิดว่ามีเพียงเจ้าคนเดียวที่ตามหาหีบนั้นหรือหลิงเซียนหันขวับดาบถูกชักขึ้นในชั่ววินาทีชายชุดดำหน้ากากเงินก้าวออกจากเงาข้าเองคือผู้ที่ควรครอบครองม้วนผ้านั้นเพราะข้าคือเลือดแท้ของราชามังกรตัวจริงเงียบ แล้วเสียงหัวเราะต่ำแผ่วดังขึ้นเจ้าจะเชื่อหรือไม่ต่อจากนี้ไม่สำคัญอีกแล้วเพราะทั้งเจ้าข้าและแผ่นดินนี้กำลังจะลุกเป็นไฟ บทที่ ยี่สิบสี่ เลือดแท้แห่งส่วนหลงภายในถ้ำอันเย็นเยือกใต้แสงจากเปลวคบเพลิงสั่นไหวชายหน้ากากเงินยืนประจันหน้าหลิงเซียนดวงตาของเขาใต้หน้ากากวาวโรจน์ด้วยความแค้นที่สั่งสมหลิงเซียนก้าวถอยช้าช้ามือกำม้วนประกาศสิทธิ์แน่นเจ้าคือใคร แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าตัวเองคือสายเลือดแท้ชายหน้ากากเงินไม่ตอบในทันทีเขาถอดหน้ากากออก เผยใบหน้าคมสันดุดันดวงตาคมเฉียบที่คล้ายใครบางคนในวังหลวงอย่างน่าประหลาดใจข้าชื่อว่าหลงเยี่ยนลูกชายคนรองของจักรพรรดิองค์ก่อนน้องต่างมารดาของฮ่องเต้เทียนหมิงเสียงของเขาไม่สั่นแต่เต็มไปด้วยแรงสะเทือนของอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมารดาข้าถูกใส่ความว่าคบคิดกับแม่ทัพต่างแคว้นนางถูกประหารต่อหน้าข้าข้าถูกสั่งให้ตายตามเพื่อปิดปากแต่คนของพระพันปีกลับแอบช่วยข้าไว้แล้วส่งข้าหลบหนีไปอยู่ชายแดนเจ้าหลิงเซียนเบิกตากว้าง เรื่องเล่านี้เธอเคยได้ยินเพียงบางส่วนจากต้นฉบับราชวงศ์ที่ถูกลบทิ้งใช่หลงเยี่ยนกล่าวข้าคือเลือดแท้ของตระกูลซวนหลงในขณะที่ฮ่องเต้เทียนหมิงเป็นเพียงโอรสจากนางสนมต่ำศักดิ์ที่ไม่มีสายโลหิตบริสุทธิ์แม้แต่น้อยเขาชี้นิ้วไปที่ม้วนประกาศสิทธิ์ในมือนางสิ่งนั้นจะเป็นหลักฐานพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินและข้าจะใช้มันนำทัพกลับสู่ราชวังแต่หลิงเซียนกลับกำม้วนผ้าแน่นกว่าเดิมเจ้าจะทำให้แผ่นดินลุกเป็นไฟเพื่อแก้แค้นงั้นหรือ หลงเยี่ยนมองนางนิ่งข้าจะทำเพื่อความยุติธรรมเพื่อวิญญาณของมารดาข้าและเพื่อรากแท้ของอาณาจักรที่ถูกชะกเชิงหลิงเซียนไม่ตอบแต่ในใจกลับเริ่มสั่นไหวชายผู้นี้อาจเป็นความจริงที่จักรพรรดิไม่ต้องการให้ใครรู้แต่หากความจริงถูกเปิดเผยเลือดจะต้องหลั่งทั่วทั้งแผ่นดิน บทที่ ยี่สิบห้า ดาบที่ไร้เงาคืนนั้นฟ้าสีเทายังไม่ทันสว่างเต็มที่หลิงเซียนออกเดินทางจากถ้ำมังกรหลับโดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองแม้แต่นิดม้วนประกาศสิทธิ์ถูกเก็บไว้ในแขนเสื้อชั้นในใกล้หัวใจพอให้เตือนตนว่าทุกย่างก้าวข้างหน้ามิใช่ของผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไปนางมิได้รู้แน่ชัดว่าจะนำมันไปให้ใครแต่ที่นางรู้แน่นอนคือผู้ถือมันไว้ไม่อาจไว้วางใจใครได้เลยเงาเบื้องหลังตามติดไม่ห่างนางรู้ว่าแม้จะทิ้งร่องรอยไว้เบาบางเพียงใดก็ยังมีใครบางคนตามมาและไม่ใช่หลงเยี่ยนขณะเดินผ่านป่าสนดำเสียงหนึ่งดังแผ่วจากด้านข้างผู้ที่ขโมยความลับจากฟ้า จะไม่มีที่ยืนแม้แต่ในเงาหลิงเซียนชักมีดสั้นพลิกกายตั้งท่ารับจากเงาไม้ปรากฏบุรุษร่างสูงในชุดคลุมสีดำล้วนเขาสวมหน้ากากไร้ลวดลายดาบยาวในมือไม่มีแสงสะท้อนแม้แต่น้อยเจ้าคือดาบที่ไร้เงาหลิงเซียนเอ่ยชื่อที่ไม่เคยถูกพูดในวังหลวงออกมาอย่างแผ่วเบาชายผู้นี้คือมือสังหารลับขององค์จักรพรรดิดาบที่ไม่มีใครรู้จักแต่ปรากฏทุกครั้งเมื่อจักรพรรดิหวาดกลัวความจริงข้ารู้ว่าเจ้าเป็นเพียงผู้ถือคำสาบานไม่ใช่ผู้คิดกบฏเสียงของเขาเยือกเย็นแต่อย่าลืมหน้าที่ของข้าคือกำจัดทุกสิ่งที่อาจล้มล้างราชบัลลังก์แม้กระทั่งผู้หญิงที่ข้าเคยเคารพหลิงเซียนกัดฟันแน่นแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าบัลลังก์ที่เจ้าปกป้องอาจตั้งอยู่บนคำลวง เขานิ่งก่อนจะยกดาบขึ้นช้าๆข้าไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง ข้ารู้เพียงหน้าที่ของดาบคือฟันก่อนที่แผ่นดินจะสั่นสะเทือน บทที่ ยี่สิบหก การฝึกฉีลมเย็นยามรุ่งอรุณพัดผ่านยอดเขาหยุนเหิงเบาหยุนเหิงเบาท่ามกลางสายหมอกสีเงินที่ลอยอ้อยอิ่งบรรยากาศรอบลานหินธรรมชาติด้านหลังวิหารมังกรเงียบงันไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงใบไม้ไหวแผ่วเบากับเสียงลมหายใจช้าๆที่เปล่งออกมาจากร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่งมู่เทียนหลงนั่งขัดสมาธิอยู่บนหินเรียบกลางลานมือทั้งสองประสานกันเหนือสะดือตามแบบของการเข้าสู่สมาธิระดับลึกใบหน้าของเขาสงบราวกับไร้สิ่งรบกวนแม้เหงื่อจะผุดซึมเต็มหน้าผากแต่ดวงตาที่ปิดสนิทของเขากลับฉายแววมั่นคงสะท้อนถึงจิตใจที่กำลังมุ่งมั่นฝึกฝนขั้นแรกของการควบคุมฉีชี่พลังพื้นฐานที่จำเป็นของเหล่าผู้ฝึกยุทธภายในกายของเขาเส้นลมปราณทั้งสิบสองเส้นเริ่มตอบสนองต่อพลังฉีจากภายนอกแม้การเปิดเส้นลมปราณจะเจ็บปวดราวกับเข็มนับพันทิ่มแทงแต่มู่เทียนหลงกลับไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วมากกว่าระยะเริ่มต้นของการควบคุมฉีไม่ได้วัดกันที่พรสวรรค์แต่ที่จิตและเจตจำนงเสียงเตือนอ่อนโยนของอาจารย์อวินหลงยังก้องอยู่ในความคิดของเขาคำพูดที่ได้ยินเมื่อหลายวันก่อนตอนที่อาจารย์มอบยันสะกดฉีและคัมภีร์พื้นฐานของสำนักให้แก่เขา พลังฉีเป็นพลังจากธรรมชาติไร้รูปร่างไร้กลิ่นแต่หากผู้ฝึกสามารถจูนคลื่นชีพจรในกายให้เข้ากับฉีได้ร่างกายจะดูดซับพลังนั้น และค่อยๆพัฒนาเป็นต้นพลังชีวิตทันใดนั้นลมหายใจของมู่เทียนหลงเปลี่ยนไปเขาหายใจเข้าลึกและนานเสียงลมหายใจฟังชัดราวกับลมพัดผ่านหุบเขา พลังฉีบริสุทธิ์จากรอบตัวไหลเข้าสู่ร่างของเขาราวน้ำหลากพุ่งเข้าสู่จุดตันเถียนตรงสะดือและไหลเวียนไปทั่วร่างผ่านเส้นลมปราณร่างกายของเขาสั่นสะท้านเล็กน้อยกล้ามเนื้อกระตุกเบากระตุกเบา เขาครางในลำคอเส้นโลหิตบางๆที่ขมับปูดขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้พลังฉีที่ไหลเข้ามานั้นมากเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งฝึกได้เพียงไม่กี่วันแต่แทนที่จะยุติการฝึกมู่เทียนหลงกลับฝืนใช้สติควบคุมวงจรลมปราณดึงพลังกลับเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วปล่อยให้ไหลเวียนอย่างช้าๆ กระบวนการนี้วนซ้ำๆไปมาราวกับลำธารที่ค่อยๆกัดเซาะหินจนเป็นร่องทางเล็กๆในเส้นลมปราณที่แต่ก่อนแห้งแล้งภาพของมังกรสีทองลอยล่องอยู่ภายในจิตใจเขาราวกับสิ่งมีชีวิตในตำนานนั้นกำลังจับจ้องคอยทดสอบมากกว่าเจ้าคือทายาทแห่งสายเลือดราชามังกร พิสูจน์ให้ข้าเห็นสิเสียงต่ำลึกดังมาจากอีกภพหนึ่งดังขึ้นภายในหัวของเขามันไม่ใช่เสียงของอาจารย์แต่มาจากส่วนลึกสุดในสัญชาตญาณตูม จู่ๆพลังฉีจำนวนมากปะทุออกจากกายมู่เทียนหลงคลื่นพลังพัดไปรอบตัวราวกับแรงระเบิดเบาๆหินก้อนเล็กๆรอบตัวแตกกระจายลานฝึกสั่นสะเทือนเล็กน้อยอวินหลงที่เฝ้ามองจากห่างไกลเผยรอยยิ้มบางในแววตามากกว่าเร็วกว่าที่ข้าคาดไว้เสียอีกเขาทำได้ภายในสามวันเขากระซิบมู่เทียนหลงค่อยๆลืมตาแววตาที่เคยใสซื่อกลับคมเข้มและสงบนิ่งแก่นแท้ของการฝึกขั้นต้นได้ถูกวางรากฐานแล้วด้านหลังเขาเงาของมังกรสีทองจางๆปรากฏขึ้นเพียงชั่วพริบตาก่อนจะเลือนหายไปข้าสัมผัสมันได้แล้วพลังของข้าเองเขาลุกขึ้นช้าๆแม้จะอ่อนแรงแต่หัวใจกลับเต้นอย่างมีความหมายเขาได้ก้าวแรกสู่เส้นทางแห่งอำนาจเส้นทางของราชามังกร บทที่ ยี่สิบเจ็ด ศิษย์พี่แห่งหุบเขามังกร หลังจากผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงภายใต้การแนะนำของอาจารย์อวินหลง มู่เทียนหลงเริ่มเข้าใจในพลังฉีที่ซ่อนอยู่ในกายมากขึ้นทุกวัน ลมหายใจของเขาลึกและมั่นคงขึ้นจนรู้สึกได้ถึงพลังชีวิตที่เต้นรัวในทุกเซลล์ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังฝึกฝนอยู่ในลานฝึกหินขนาดใหญ่ ลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้ารอบหุบเขา เสียงฝีเท้าคล้ายกับเสียงลมหายใจของธรรมชาติดังใกล้เข้ามา ทันใดนั้นร่างสูงสง่าของชายหนุ่มผู้อีกคนก้าวเข้ามาในสายตาชายคนนั้นสวมชุดคลุมสีดำมืด สายตาของเขาเฉียบคมดังเหยี่ยวในยามล่าเหยื่อ มือข้างหนึ่งจับดาบยาวเล่มบางที่แขวนอยู่ข้างเอว ดวงตาของเขามองมาที่มู่เทียนหลงด้วยแววตาเปี่ยมไปด้วยความท้าทาย เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงมาฝึกในหุบเขานี้ เสียงของชายคนนั้นหนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจมู่เทียนหลงลุกขึ้นอย่างไม่หวาดหวั่น พร้อมตอบด้วยเสียงหนักแน่น ข้าคือมู่เทียนหลงผู้ฝึกฝนฉีภายใต้การดูแลของอาจารย์อวินหลง ข้าตั้งใจฝึกฝนที่นี่เพื่อเพิ่มพูนพลังและเตรียมตัวรับชะตากรรมของตน ชายหนุ่มในชุดดำพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ข้า เจียงหยางชายที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นศิษย์พี่แห่งหุบเขามังกร เราจะได้เห็นว่าเจ้าเหมาะสมกับชื่อเสียงหรือไม่ ทันทีที่คำพูดสิ้นสุด เจียงหยางได้วางดาบลงอย่างรวดเร็ว มือทั้งสองจับดาบขึ้นในท่าเตรียมโจมตี พลังฉีของเขารุนแรงจนทำให้ลมในบริเวณนั้นหมุนวนจนใบไม้ปลิวว่อนมู่เทียนหลงไม่ถอย เขาปล่อยลมหายใจออกยาวและรวบรวมฉีทั้งหมดในร่างกายเข้าสู่ฝ่ามือขวา แสงสว่างสีทองอ่อนๆปรากฏขึ้นรอบๆมือของเขา ข้าไม่เคยหวาดกลัว และจะพิสูจน์ให้เจ้ารู้ว่าราชามังกรอย่างข้าก็ไม่ใช่ของเล่น เขาประกาศเสียงดังศึกแห่งพลังฉีระหว่างศิษย์น้องและศิษย์พี่แห่งหุบเขามังกรได้เริ่มต้นขึ้น บทที่ ยี่สิบแปด ศึกแห่งหุบเขามังกรเสียงลมพัดซัดแรงขึ้นเมื่อพลังฉีของทั้งสองชายหนุ่มปะทะกันท่ามกลางลานหินกว้างที่ตั้งอยู่ใจกลางหุบเขามังกร เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังสนั่นมู่เทียนหลงและเจียงหยางตั้งท่ารบกันตรงกลางดวงตาของเจียงหยางเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาหมุนดาบยาวเล่มบางในมืออย่างชำนาญ พลังกระแสลมที่ควบคุมได้อย่างดีปะทะกับพลังสีทองอบอุ่นของมู่เทียนหลง เจ้าคิดว่าฝีมือเพียงเท่านี้จะเทียบข้าได้หรือ เจียงหยางยิ้มยอก่อนจะฟาดดาบออกไปเป็นวงกว้าง มู่เทียนหลงยกมือขึ้นขวางดาบทันทีที่พลังฉีสัมผัสกันเกิดประกายไฟสีทองและดำวาบวับระหว่างดาบกับมือ เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งเข้าหา แต่ก็ยังคงตั้งมั่น ไม่ใช่เพียงฝีมือ แต่เป็นจิตใจที่แข็งแกร่งต่างหากที่สำคัญ เขาตอบกลับอย่างมั่นคงก่อนจะปล่อยพลังฉีจากฝ่ามือก่อตัวเป็นคลื่นพลังลูกเล็กๆ พุ่งตรงไปยังเจียงหยางเจียงหยางใช้ดาบตัดคลื่นพลังนั้นด้วยความรวดเร็ว แต่ก็ต้องถอยหลังเล็กน้อย พลังฉีของมู่เทียนหลงที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วสร้างความประหลาดใจให้กับเขาการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ท่าทางของทั้งสองแลกเปลี่ยนกันอย่างเท่าเทียม ดาบและพลังฉีวิ่งผ่านอากาศเป็นเส้นสายที่สว่างวาบ ทุกครั้งที่ชนกันจะมีเสียงระเบิดเล็กๆเกิดขึ้นอาจารย์อวินหลงยืนอยู่ด้านข้างเงียบๆมองด้วยสายตาวิเคราะห์มู่เทียนหอรองอ เจ้าเติบโตไวเกินคาดการฝึกฉีของเจ้าพัฒนาก้าวกระโดดแต่จงระวังความประมาทและความเร็วเกินไปหลังผ่านการแลกเปลี่ยนโจมตีหลายครั้งมู่เทียนหลงใช้พลังฉีก่อตัวเป็นโล่พลังรอบตัวขณะที่เจียงหยางหมุนตัวตีลังกาออกไปทางด้านหลังลมหายใจของเขาหนักขึ้นเล็กน้อย เจ้ามีพลังที่น่าประทับใจแต่ยังขาดความนิ่งและการควบคุมที่แท้จริงเจียงหยางกล่าวมู่เทียนหลงถอนหายใจลึกหนึ่งเขารู้ว่าเขายังมีอีกมากที่ต้องเรียนรู้แต่ใจเขากลับมุ่งมั่นกว่าเดิมข้าจะฝึกฝนและพิสูจน์ให้เห็นว่าข้าไม่ใช่แค่ผู้ที่ได้รับพลังจากราชามังกรแต่ข้าคือราชามังกรตัวจริง บทที่ ยี่สิบเก้า ความลับของอาจารย์อวินหลงหลังจากการฝึกฝนและศึกฝีมือกับเจียงหยางผ่านไปมู่เทียนหลงกลับมายังวิหารมังกรที่เป็นที่พักและศูนย์กลางการฝึกของหุบเขาหัวใจของเขายังคงเต้นแรงและเต็มไปด้วยความกระหายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอาจารย์อวินหลงนั่งอยู่ริมระเบียงสูงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเมื่อเห็นมู่เทียนหลงเข้ามาใกล้เจ้าไปไกลกว่าที่ข้าคาดไว้มากอาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงลุ่มลึกแต่พลังที่เจ้าได้รับยังมีอีกมากที่ยังไม่ได้เปิดเผยมู่เทียนหลงก้มศีรษะข้ารู้สึกว่าพลังฉีของข้ายังมีข้อจำกัดบางอย่างข้าต้องการคำแนะนำจากท่านอวินหลงพยักหน้าก่อนจะลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้องลับด้านในวิหารเขาหยิบเอาหนังสือโบราณเล่มหนึ่งซึ่งห่อหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่สีดำออกมาเปิดเผยให้เห็นภาพร่างของมังกรโบราณที่วาดด้วยหมึกดำสนิทนี่คือมัคคาธิราชาคัมภีร์ลับที่ถูกเก็บรักษามานานนับพันปีมันบันทึกวิธีการฝึกฉีขั้นสูงสุดซึ่งมีเพียงราชามังกรเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงอวินหลงอธิบายแต่ทำไมท่านถึงเก็บคัมภีร์นี้ไว้ มู่เทียนหลงถามอย่างสงสัยอาจารย์นิ่งคิดสักครู่ก่อนจะเผยความจริงเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่พลังแต่เป็นคำสาปและภาระที่หนักอึ้งของราชามังกรหากเจ้าไม่แข็งแกร่งพอมันจะทำลายร่างกายและจิตใจเจ้าแทนที่จะยกระดับอวินหลงหยิบยันโบราณขึ้นมาแต่เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก มีสายเลือดราชามังกรไหลเวียนอยู่ในตัวเจ้าซึ่งจะช่วยให้ผ่านบททดสอบนี้ได้มู่เทียนหลงจับคัมภีร์ไว้ในมือใจเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาดหวั่นในเวลาเดียวกันข้าพร้อมแล้วงั้นเราจะเริ่มต้นการปลุกพลังมังกรขั้นที่สองอวินหลงกล่าวก่อนจะวางมือบนหนังสือและเริ่มสวดมนต์บทโบราณพลังลึกลับเริ่มไหลเวียนในบรรยากาศรอบตัวหุบเขามังกรกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจโบราณมู่เทียนหลงรู้สึกว่าภารกิจของเขาไม่ได้ง่ายดายอีกต่อไป แต่สิ่งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาบทที่ สามสิบ การปลุกพลังมังกรขั้นที่สองแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเงาของภูเขาค่อยๆทาบทับไปทั่วหุบเขามังกรบรรยากาศภายในวิหารเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและหนักแน่นมู่เทียนหลงนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงกลางลานหินโบราณร่างกายของเขากำลังรับพลังที่ลึกลับและทรงพลังอาจารย์อวินหลงยืนอยู่ข้างๆมือของเขาวางบนคัมภีร์โบราณมัคคาธิราชา เสียงสวดมนต์เก่าแก่ดังก้องสะท้านไปทั่วบริเวณ บทสวดที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์โบราณ ค่อยๆปลุกพลังที่หลับไหลในตัวมู่เทียนหลงภายในกายของมู่เทียนหลง เส้นลมปราณทั้งสิบสองที่เคยถูกเปิดอย่างอ่อนโยน เริ่มส่งประกายแสงสีทองและน้ำเงินสลับซับซ้อน คลื่นพลังฉีพุ่งกระแทกทั่วร่างราวกับมังกรยักษ์ที่กำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลพันปี ทนไว้ให้ได้ พลังนี้อาจจะทำลายเจ้าได้หากจิตใจไม่เข้มแข็งพอ เสียงของอวินหลงเตือนอย่างจริงจัง มู่เทียนหลงกัดฟันแน่นปล่อยใจให้สงบนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขารู้สึกถึงพลังอันแผ่เผาที่ทะลักเข้ามาในตัว ราวกับไฟในห้วงลึกของมังกรเริ่มลุกโชนขึ้นในอกสายเลือดราชามังกรของเขาเริ่มตื่นขึ้นจากการปลุกครั้งนี้ เสียงคำรามต่ำๆที่เหมือนเสียงมังกรจริงๆดังก้องอยู่ในห้วงจิตใจคลื่นพลังบางส่วนระเบิดออกจากร่าง มู่เทียนหลงถูกผลักให้นอนลงกับพื้นหิน แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแรงกลับทำให้เขารู้สึกตื่นตัวและเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมเมื่อพลังเริ่มสงบร่างกายของเขาอบอุ่นขึ้นจนรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนทั่วทุกอนูอย่างมีชีวิตชีวา ดวงตาของมู่เทียนหลงเปิดกว้างเปล่งประกายสีทองราวกับเปลวไฟมังกร ข้า กลับมาแล้ว เขากระซิบด้วยน้ำเสียงมั่นคง อาจารย์อวินหลงพยักหน้าอย่างยินดี เจ้าผ่านการทดสอบขั้นที่สองของการปลุกพลังมังกรอย่างสมบูรณ์ แบบนี้เจ้าจะสามารถควบคุมฉีได้ในระดับสูงขึ้นและพลังในตัวเจ้าจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เจ้าต้องเรียนรู้และฝึกฝน หากเจ้าอยากเป็นราชามังกรตัวจริง เขากล่าวเสริมมู่เทียนหลงลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคง มองไปยังภูเขาสูงที่ทอดยาวอยู่เบื้องหน้า ข้าจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงจุดสูงสุดของราชามังกร